ครับมาดูเรื่องระทึกใจที่จังหวัดตราด และก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์เป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะฮะ6 โมงเช้าวันนี้ กู้ภัยจังหวัดตราดรับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเด็ก อายุแค่9 เดือนนะฮะ ติดซอกล้อหลังมอเตอร์ไซค์บริเวณสุขุมวิทขาเข้าตัวเมืองตราดหน้าร้านธงชัยดีเซล ไปถึงเนี่ยนะฮะเด็กแค่9 เดือนนะฮะติดอยู่ในซอกล้อหลังมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ ซึ่งจอดอยู่ริมถนนในสภาพที่เด็กเนี่ยเริ่มหายใจอ่อนแรง ร้องด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลาทราบชื่อว่าน้องดาวอายุ9 เดือน รถทีมงานกู้ภัยต้องเอาถังออกซิเจนมาติดตั้งเพื่อช่วยหายใจ ทีมอ่านเนี่ยนะฮะนี่คือแม่ของเด็กนะฮะ ทีมงานอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดตราดหาอุปกรณ์มาถอดล้อหลังมอเตอร์ไซค์แล้วโช้คอัพหลังออกเพื่อช่วยนำร่างของเด็กออกมา ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยเด็กออกมา จากนั้นเนี่ยนะฮะรีบนำตัวเด็กพร้อมด้วยแม่ชื่อนางเฮงสุขุมอายุ 41 ปีชาวกัมพูชา ซึ่งบาดเจ็บด้วยที่ศีรษะส่งโรงพยาบาลนี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ ไปติดอยู่อย่างนี้ได้อย่างไร สอบถามพ่อของเด็กเป็นคนเขมรเหมือนกันชื่อรณชัยอายุ 42 บอกนะฮะ ก่อนเกิดเหตุตัวเองกับภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเพื่อซื้อกับข้าว ภรรยาเป็นคนอุ้มน้องดาวบุตรสาววัย9 เดือนมาด้วย มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมอเตอร์ไซค์เสียหลักเพราะฟังดีๆฮะ ชายเสื้อของน้องดาว เข้าไปติดในโซ่ล้อหลังมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ดึงร่างของน้องดาว9 เดือนเนี่ยลงไปติดอยู่ในซอกล้อหลัง ตัวเองเนี่ยหยุดรถมอเตอร์ไซค์แล้วลงไปดูบุตรสาวที่สลบแน่นิ่งไป ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกนะฮะ พลเมืองดีขี่รถผ่านมาก็เร่งขอความช่วยเหลือแจ้งทีมงานอาสาสมัครกู้ภัยตราด และรถกู้ชีพจากโรงพยาบาลมาช่วยเหลือ ไปฟังเสียงดูนะฮะพ่อของน้องเขาเนี่ยนะฮะเชิญฮะ
ก็ยืนธรรมดาแบบนั้น ที่มาเมียมันตกไปแล้วไหม
อ่า
ครับครับ
มาแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วตอนแรกช่วยตัวเองยังไงบ้าง
ก็เราก็ไม่รู้จะทำไงก็เรียกใครคนเขาช่วยอ่ะที่บอก คนที่เขาทำงานครับ
อ่าอ่า
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะกุญแจอะไรก็ไม่มีครับ
อืม อืมอืม
ก็รู้ทำไงก็เรียกเขาหน้าบ้านเขาก็เรียกเขามาช่วยไหม
อืมอืม
ครับแต่ ไม่รู้จะทำอะไรออกเลยก็บอกเขาอ่ะคนเห็นเขามาก็ช่วยบอกเขาว่าที่ให้เขาช่วยให้เขาช่วยครับ
อืม รู้สึกยังไงรู้
นี่ฮะ เรื่องอย่างนี้เนี่ยเราเคยได้ยินข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีผู้หญิงใส่กระโปรงบานๆแล้วโซ่เนี่ยมันโดดเข้าไปก็กลิ้ง แต่นี่เป็นเด็กนะฮะ เข้าไปติดอยู่อย่างนี้ เคราะห์ดีจริงๆขวัญเอ๋ยขวัญมา ที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้อาการล่าสุดนะฮะ อยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลตราดเบื้องต้นบาดแผลจากการกดทับ นะฮะที่แขนซ้ายเท้าขวาและไหล่ซ้ายแล้วก็ศีรษะมีรอยบวม อาการภายในกระดูกเนี่ยแพทย์กำลังเอ็กซเรย์ตรวจละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอ้โห น่าสงสารนะครับ9 เดือน
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
น้องดาว
โอ
โอ้ย้
ย ต้องใช้ออกซิเจนช่วยด้วยนะฮะ นี่ตอนไปโรงพยาบาลปลอดภัยนะขวัญเอ๋ยขวัญมา
ไวๆนะครับ
เอา มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของวัว
เกิดขึ้นที่พิษณุโลกครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะวัวติดอยู่ในโคลนโดนโคลนดูดครับเป็นพื้นที่ของเอกชนนะครับในซอยราชบำรุงแถววัดเขื่อนขันหลังร้านก๋วยเตี๋ยวป้าใบในตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับเนี่ยติดอยู่แบบนี้ครับจากการตรวจสอบเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่นี้ก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะของสระน้ำลึกประมาณ3 เมตรเจ้าของพื้นที่เอาดินมาถมแต่ปรากฏว่าจุดที่วัวไปติดเนี่ยมันเป็นบริเวณริมขอบสระเดิมนะครับเป็นลักษณะคือด้านบนมันเป็นผิวแห้งเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นอย่างเงี้ยเป็นผิวแห้งโคลนแบบเนี้ยแต่พอเหยียบลงไปปรากฏว่าข้างล่างมันแฉะ คนที่เป็นคนเลี้ยงวัวเจ้าของวัว
ไม่คือ เหยียบลงไปเนี่ยมันก็คือโคลนดูดนั่นเองเราคงจะเคยเห็นผมนี่เคยไปติดมา2
ใช่
ทีลักษณะอย่างเงี้ย
แล้วออกมาได้
ต้องให้คนส่งเชือกแล้วก็ลากขึ้นมา
ใช่อันนี้เหมือนกันเลยคือเจ้าของเดินไปปุ๊บพอเหยียบลงไปก็หลุดลงไปข้างล่างเหมือนกันตัวเองก็ตะเกียกตะกายออกมาแต่วัวเนี่ยตะเกียกตะกายไม่ออกนะครับจนในที่สุดต้องเอารถกระเช้าครับมาช่วยดึงวัวเคราะห์ร้ายตัวนี้ออกมานะครับก็ปลอดภัยในที่สุดครับ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่านี่แหละจุดนี้ประจำเลยใครเดินมาก็มักจะพลัดตกลงไปมันเป็นลักษณะของบ่อที่ข้างบนมันแห้งและข้างล่างมันยังเป็นลักษณะของโคลนดูดอยู่นะครับค่อนข้างอันตรายครับ ก็แจ้งประชาชนใกล้เคียงให้ระมัดระวังอย่าปล่อยให้เด็กหรือว่าบุตรหลานมาวิ่งแถวนี้ด้วยเนาะ
ครับ
อันตรายนะครับ
เอาละฮะ มาดูครับท่านผู้ชมฮะวันหยุดก็มีภาพยนตร์ที่กลายเป็นกระแสไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ The Hunger Games เกมล่าเกม